ตรวจสอบข้อมูลด้วยนะคะ
และให้ความสงเคราะห์แก่ประชาชนผู้ติดต่อราชการ ข้อที่ สิบ ต้องรักษาชื่อเสียงของตน
ครับ สวัสดีครับ มาทำอะไรครับ สวัสดีครับ ครับมาขึ้นทะเบียนเหรอครับ มาจากไหนครับ
เอ่อตำบลในเมืองค่ะ
ตำบลในเมืองเหรอครับอ๋อมาเปลี่ยนข้อมูลเหรอครับ อันนี้ซองอะไรครับ อ๋อที่นี่ไม่มีนะครับ ฟรีทุกอย่างทำทุกอย่างไม่ต้องเสียค่าอะไร ขออนุญาตคืนนะครับ
และรักษาเกียรติของตำแหน่งหน้าที่ราชการของตนมิให้เสื่อมเสีย
เราจะทำความดีด้วยหัวใจ